มวลอากาศหนาวพัดปกคลุมวันจันทร์นี้ตั้งแต่เจียอี้ขึ้นมาถึงภาคเหนือมีฝนตกทั่วไต้หวันอุณหภูมิลดลงอย่างชัดเจนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนตั้งแต่ไถหนานขึ้นมาถึงภาคเหนือรวม15เมืองคืนวันจันทร์นี้จนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันอังคารอุณหภูมิอาจลดลงจนแตะระดับ10องศาเซลเซียส
温度的话一路下降到今天晚上到最底，到明天清晨的话，大概温度达到最低的程度。预计北部、东北部在明天清晨的低温大概12到13度左右，中南部的低温大概12到14度，花东的低温大概15度左右。
กรมอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ว่าหากเงื่อนไขด้านอุณหภูมิและความชื้นพอเหมาะภูเขาสูงตั้งแต่ 3,000 เมตรขึ้นไปอาจมีหิมะตกคืนวันจันทร์นี้ฝนจะเริ่มเบาบางลงวันอังคารอากาศจะเปลี่ยนเป็นหนาวแบบแห้งๆอย่างไรก็ดีผลกระทบจากรังสีความเย็นช่วงเช้าตรู่อุณหภูมิจะค่อนข้างต่ำ
这个冷空气的影响差不多到3月初九，3月初九咱日时温度就开始略略仔悬起来吼，所以咱差不多3月初10到3月14，这几工仔天气算讲真稳定哦，这雨水嘛拢无。
แบบจำลองภูมิอากาศระบุว่าวันพุธเป็นต้นไปทั่วไต้หวันจะอบอุ่นขึ้นจากนั้นอากาศจะดีต่อไปอีก10วันไม่มีมวลอากาศหนาวประชาชนสามารถใช้โอกาสนี้ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เมื่อช่วงเย็นวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารที่พักอาศัยย่านถนนจงซิงในนครไทจงผู้ที่พำนักอาศัยปีนออกมาเกาะอยู่ที่ชายคากันฝนรอความช่วยเหลือชายผู้หนึ่งรอความช่วยเหลือไม่ไหวกระโดดหน้าต่างหนีไฟเดชะบุญที่ตกลงมาบนหลังคารถยนต์ที่จอดอยู่ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเจ้าหน้าที่ดับเพลิงดับไฟได้ทั้งหมดในเวลาประมาณ 4 ทุ่มเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต6คนและบาดเจ็บอีก6คน
最后我们在现场哦，然后因为我们逐层哦下去搜救，然后因为有一些哦是必须要去破坏它的门哦，才有办法去搜救的情况。然后所以我们又在几个楼层哦，发现有6个欧卡的那个人员。
เดิมอาคารแห่งนี้เป็นโรงแรมปัจจุบันทำเป็นห้องชุดให้เช่าสาเหตุของเพลิงไหม้ยังต้องรอการตรวจสอบแต่บันไดหนีไฟมีสิ่งของกองเต็มไปหมดประกอบกับมีรถจอดแน่นซอยกลายเป็นอุปสรรคในการให้ความช่วยเหลือของหน่วยดับเพลิงวันที่ 7 มีนาคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ 2รายเป็นคลัสเตอร์กรุ๊ปทัวร์ที่เกาสงและมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ
大家好，大家午安哈。那我们今天的。
27 รายแม้สถานการณ์โควิดในไต้หวันจะทุเลาลงแล้วแต่ไม่กี่วันมานี้พบคลัสเตอร์กรุ๊ปทัวร์ที่นครเกาสงขณะนี้มีผู้ติดเชื้อ 11 รายแล้วผู้เชี่ยวชาญแนะว่าควรฉีดวัคซีนให้ครบ 3 เข็มก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกับคนกลุ่มใหญ่ คลัสเตอร์กรุ๊ปทัวร์นครเกาสงทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าจะกระทบต่อการคลายล็อกหรือไม่นายเฉินสือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเผยว่าเป็นเพียงรายกรณีเท่านั้นไม่ใช่คลัสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่จะไม่ส่งผลกระทบต่อการผ่อนปรนมาตรการป้องกันโรค ไต้หวันมีวัคซีนแอสตราเซเนกากว่า 2 ล้านโดสจะหมดอายุปลายเดือนพฤษภาคมนี้คาดว่าต้องทำลายทิ้งทั้งหมด การสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียเข้าสู่วันที่ 11 หลายเมืองของยูเครนถูกกองทัพรัสเซียถล่มหนักหน่วงอย่างต่อเนื่อง รายงานข่าวระบุว่าเมืองเอียปินซึ่งตั้งอยู่บริเวณชานกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนการโจมตีของรัสเซียทำให้คุณแม่และลูกน้อย3คนเสียชีวิตที่เมืองสโตยานาโกดังสินค้าถูกระเบิดถล่มเกิดไฟลุกไหม้ทำให้รถราบนท้องถนนขับหนีกันอย่างจ้าละวันจากสถิติของสหประชาชาติระบุว่ามีชาวยูเครนประมาณ 1.5 ล้านคนอพยพไปยังประเทศเพื่อนบ้านรัสเซียไม่สนใจข้อตกลงหยุดยิงยังคงโจมตีเมืองมาริยูโปลและโวโนวากาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เมืองเหล่านี้วอดวายอย่างหนักพร้อมเตือนว่าประเทศใดที่กำหนดเขตห้ามบินและเปิดสนามบินให้เครื่องบินรบยูเครนลงจอดจะถูกพิจารณาว่าเข้าร่วมในความขัดแย้งทางทหารครั้งนี้ด้วย
Обращаем внимание, что использование аэродромной сети этих стран для базирования украинской боевой авиации с последующим применением против российских вооруженных сил может расцениваться как вовлечение данных государств в вооруженный конфликт.
รัสเซียเข้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ของยูเครนและใหญ่ที่สุดในยุโรปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่อยู่ใกล้ๆต้องรีบอพยพเด็ก200กว่าคนออกไปสำนักงานพลังงานปรมาณูเปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ถูกตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอกแล้ว